ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ YouTube ช่อง Bao rin นะครับ อตอนนี้ก็อยู่ที่ ถนนติวานนท์ปากเกร็ดนะครับ มุ่งหน้าไปทางห้าแยกนะ มาจาก ปทุมธานีนะครับวันนี้ ไปเก็บงานนะครับก็ลองวิ่งเส้นนี้ดูนะครับ เห็นพี่น้องที่ดูนะครับบอกว่า อันนี้เมืองทองธานีนะครับทางเข้า นี่ ด้านซ้ายนี่นะครับก็จะเป็น ทางเมืองทองนะครับ เราก็จะเห็นคอนโดนะครับทางนู้นยาวเป็นแถวไปเลยนะ คอนโดเมืองทองนะครับ ตรงนี้เป็นวัดสลักเหนือนะ ตะกี้ก็ผ่านทางเข้า เมืองทองธานีนะครับ อันนี้ก็ตรงไปทางห้าแยกปากเกร็ดนะ จะไปขึ้นสะพานพระรามสี่นะครับ นี่ครับเมืองทองธานี เมืองทองธานีจะอยู่ทางด้านซ้ายนะ ถนนปากเกร็ดติวานนท์นะครับ เวลาตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ อันนี้เมกาโฮม ถนนก็ดู <coughs> ถนนดีนะแถวแถวนี้นะ เป็นถนนหกเลนนะครับวิ่งกันฝั่งละสาม ยังไม่ถึงที่เขาก่อสร้างนะครับ รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะ การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูนี่มันอยู่ถนนแจ้งวัฒนะนะ แจ้งวัฒนะนี่ รู้สึกว่าจะออกซ้ายนะครับ ปากเกร็ดแครายนะตรงไป เส้นนี้นี่ไม่เคยมานะครับ จากปทุมธานีวิ่งเส้น เขาเรียกว่าเส้นอะไรนะ เมืองทองนะ ติวานนท์ปากเกร็ดนะครับ <coughs> วันนี้แดดแรงนะครับวันนี้ เป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่สิบสาม ตุลาคมนะครับ อ่าก็เป็นจังหวัดนนทบุรีนะครับอำเภอปากเกร็ดนี่ก็อยู่ใน ปากเกร็ดนะครับแคราย หลักสี่ปากเกร็ดออกซ้ายนะ แครายตรงไป อ่ามันจะเป็นอุโมงค์นะครับตรงนี้ นี่อุโมงค์ ปากเกร็ดเลี้ยวขวาแครายตรงไป ถนนติวานนท์นะ ครับตรงนี้ก็คือห้าแยกปากเกร็ดนะ ไม่ทันนะครับ โอ้ยติดตั้ง สองนาทีนะหนึ่งร้อยยี่สิบวิ สะพานด้านบนนี่เป็น สะพานพระรามสี่นะ ถนนติวานนท์ก็ตรงไปนะครับไปทาง นู้นนะครับตรงไปไปแครายนะ ไปแยกแครายไปรัตนาธิเบศร์นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นแจ้งวัฒนะนะ ทางนี้นะ รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับก็ก็จะโค้งไปทางนี้นะครับ โค้งไปทาง ติวานนท์นะ ห้าแยกปากเกร็ดนะครับเดี๋ยวดูซิว่ามันห้าแยกจริงหรือเปล่า ห้าแยกหรือสี่แยกนะ ด้านล่างนี้จะเป็น อุโมงค์ทางลอดนะครับนี่ตรงนี้ เราจะไปขึ้นสะพานพระรามสี่กันนะครับ ก็เป็น สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอีก ที่หนึ่งนะครับ ถัดมาจากสะพานนนทบุรี คิดว่านะครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อันนี้คือสะพานพระรามสี่นะ ข้ามจากห้าแยกปากเกร็ดนะครับ ไปราชพฤกษ์ ผมจะไปออกกาญจนาภิเษกนะครับไม่รู้ว่าจะไป ทางไหนนะครับออกกาญจนาภิเษกเนี่ย ก็ขับไปเรื่อยๆนะ ก็มาจากปทุมนะครับปทุมธานี มาปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ ไปกาญจนาภิเษกนะครับตรงไปนะผมก็จะตรงไปนะครับ อันนี้มันข้ามรัตนาธิเบศรนะตรงนี้นะ ด้านล่างนี่จะเป็นถนนรัตนาธิเบศรนะ ตรงมาทางนี้นี่น่าจะไป ถนนนครอินทร์นะครับ ถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับอีกหนึ่งกิโลเมตรนะ กาญจนาภิเษกสองกิโลนะครับ ก็ถึง เราจะไปออกกาญจนาภิเษกกันนะครับ แถวนี้ก็จะมีแต่หมู่บ้านจัดสรรนะ ไม่ค่อยมีคอนโดสูงๆนะครับ แถวจังหวัดนนทบุรี ออกซ้ายนะครับเข้าบางบัวทองนะ กาญจนาภิเษกนะครับ ตรงไปก่อน ตอนนี้ก็อยู่บางบัวทองนะ <coughs> นี่นะครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะเข้าบางบัวทองนะครับ ตรงไปนี่บางปะอินสุพรรณนะครับใช้กาญจนาภิเษก ไปไปมามาก็จะงงๆหน่อยนะมาทางนี้นะครับ มาจาก นิคมบางกะดีนะครับจังหวัดปทุมธานี เราจะออกซ้ายนะครับ ออกซ้ายก็จะ เป็นกาญจนาภิเษก ถ้าตรงไปก็จะเป็น ไทรน้อยบางเลนนะขึ้นสะพานไป นี่นะครับถนนกาญจนาภิเษกถนนราชพฤกษ์นะครับออกซ้าย จุดกลับรถก็ออกซ้ายนะ อ่าไทรน้อยบางเลนนะครับ ชิดขวานะครับชิดขวาตรงไป ข้างหน้าจะเป็นถนนกาญจนาภิเษกนะครับ รถที่ขึ้นสะพานนี่เป็น ไปที่อำเภอไทรน้อยนะครับแล้วก็ อำเภอบางเลนนะ นครปฐม ก็ออกกาญจนาภิเษกนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปทางบางใหญ่ แล้วก็ไปยูเทิร์นไปสุพรรณไปบางปะอินนะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ